ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ด โมง เรามีแจกไก่แสนเพชร ตัวละคร limited และ gift pass ต่างๆ หากไม่อยากพลาดของฟรี อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Anime Adventure นะครับผมอยู่กับผมพี่เบนซ์
แล้วก็พี่ไทยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษเข้ามาด้วย
ใครครับ
นั่นก็คือ
ฟุกซ่าเกมเองฮะ
เย้ ปรบมือครับผม วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับฟุกซ่าเกมนะครับผมเป็นตัวละครที่จะบอกว่าตึงที่สุดในไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมี unique ทั้งหมด เก้า ตัวนะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการเก่งเกินจนโดนแบนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิว ไอ ดี อีกทีนึงนะครับทุกคน โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปฟังเรื่องราวกันเลยครับ
<laughs> Yeah, boy.
โอเคครับ ผมได้ยินข่าวมาว่า ไอ ดี Runner Number One เนี่ย หรือว่า ไอ ดี ของ ฟุกเกมเมอร์โดนแบนไป สามสิบ นาทีนี่จริงป่ะครับ
จริงครับผม
เฮ้ย คือ คือโดนแบนจริงๆเลยแบบเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยเหรอครับ อาการมันเป็นไงเวลาโดนแบนครับ
เอ่ออาการมันก็คือผมเข้า portal หรือว่าไป warp ห้องต่างๆมันไม่สามารถ warp ได้อะครับ
อ๋อ
มัน เหมือน dark ban
อ๋อเขาเรียกเขาเรียกว่า Shadow Ban แบบเนี้ย
เอ่อ shadow ban อย่างเงี้ยฮะ
โอ้ยโดนโดน Shadow Ban เหรอ ไอ ดี unique ขนาดนี้ยังโดน Shadow Ban เลยเหรอ
ใช่ครับ
ตอนที่โดนแบนรู้สึกยังไง
ก็น่าเสียอยู่ครับ
งงใช่ไหม
ใช่งง
ตอนนั้นนี่คือทำ ทำอะไรอยู่เหรอครับตอนนั้น?
ช่วงนั้นผมรู้สึกว่าผมจะ stream อยู่นะยัง stream อยู่แล้วอยู่เฉยๆใช่ฮะแล้วผมก็ขอคนดูลงไลฟ์ก่อนแล้วผมก็ไปนั่งลองลงเรื่อยๆอ่ะก็ลงไม่ได้ครับผมแล้วผมก็เลยอ่ะลองตัดสินใจทัก
โดนแบนคาไลฟ์ เชี่ย
dev AA ไปแล้วเขาก็เลยขอชื่อแล้วมันตรงกับที่สองของเซิร์ฟหอคอยของ patch ก่อนแล้วเขาบอกว่าที่สองมันเลยอ่าด่านสี่ร้อยแล้วเขาบอกว่าผมอ่ะไม่มี unique เอเลนที่จริงอ่ะด่านสี่ร้อยเราต้องเคลียร์มอนลูกให้หมดแล้วใช้เอเลน unique ติดกล้ามสามเท่านั้นบอสถึงจะตายซึ่งมันไม่มีใครฆ่าตายได้นอกจากจะใช้โปรแกรมช่วยเล่นแต่ว่าผมอ่ะโชคดีไงผมเล่นประมาณสิบรอบอ่ะผ่านรอบนึงก็คือผ่านไปสี่ร้อยหนึ่งแล้วเขาอ่ะให้ผมไปเล่นให้ดูผมไม่ผ่านสามรอบก็คือผมไม่ผ่านตัวแอร์ว่าเป็นกายภาพอ่ารู้สึกเหมือนผมจะขอรอบที่สี่มั้งรอบสุดท้ายแล้วเว็บที่เจ็ดตัวแอร์มันไม่ออกมาพอดีแล้วทีนี้ผมก็เก็บเงินครบพอดีครบแสนขั้นสุดท้ายของอีทิโกมันสามารถอัพตีสองล้านได้สองขั้นใช่ปะล่ะ
อืม ใช่ครับ
ผมก็เลยตีบอสตายแล้วผมก็เลยรอดมาถึงเนี่ยก็เลยปลดแบนให้ฮะ
เดี๋ยวนะ ตอนตอนที่เขาให้ test เนี่ย ที่ test เป็นรอบๆนี่คือทำยังไงอะเขาเซตห้องให้หรือว่ายังไง
ใช่ครับเขาดึงตัวออกออกจาก map นี้
แล้วก็ให้ให้ไป map ที่มีบอสตัวนั้นอยู่ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ด้วยสถานการณ์เดียวกันกับที่เราเล่นไปถึงชั้นสี่ร้อยถูกปะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วเราก็เล่นผ่านในรอบที่สี่ก็คือถ้าไม่ผ่านรอบที่สี่เราจะโดนแบนถูกไหม
อ่าที่จริงเขาให้สามรอบครับแต่ผมขอโอกาสอีกหนึ่งรอบที่จริงไอดีผมโดนแบนไปแล้วแต่เขาให้โอกาสอีกหนึ่งรอบ
มันผิดพลาดตรงไหนนะทำไมผมผมตามไม่ทันเมื่อกี้
เอ่อก็คือ wave ที่เจ็ดอ่ะผมจะลุ้นว่าอัพตังหรือว่าไปอัพอิจิโกะดีเพราะว่าถ้าอัพอิจิโกะอ่ะมันจะไม่มีเงินสแปมอิจิโกะขั้นสุดท้ายอ่ะตีบอสตายได้
อ่า get get
อ่าเพราะว่าถ้าแอร์ออกมาผมก็ต้องอัพอิจิโกะแต่ถ้า wave เจ็ดอ่ะแอร์มันไม่ออกมาผมก็อัพเงินได้แล้วเงินมันจะถึงไง
อ๋ออย่างนี้แปลว่าตัวตัวเกมเองมัน run มอนมาแบบ random ด้วยถูกปะ
ใช่ครับใช่
อืมแล้วอยากรู้ว่าตอนตอนรอบที่สี่อ่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเขาบอกว่าสามรอบแต่เราแบบขอโอกาสแล้วถ้าแบบตอนนั้นเราทำไม่สำเร็จอ่ะมันโดนแบนถาวรเลยนะ
ใช่โดนแบนถาวรผมก็
ตอนนั้นเครียดไหมแบบแรงกดดันความกดดัน
เครียดสุดๆอ่ะ
แล้วหลังหลังจากสอบสอบเสร็จเรื่องการโดนแบนนี่รู้สึกโล่งไหม
อ่าก็โล่งครับแล้วก็เขามีสอบถามหลายเรื่องเลย
เช่น
เช่นเรื่องโปรในเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นกันเนาะที่หนึ่งใช้เวอร์เกิน
ใช่
แล้วเขาคิดว่าผมใช้ไงซึ่งผมก็ stream ลงหอเรื่อยๆให้ดูอยู่เขาก็เช็คอันนี้ผมมันยังลงด่านต่ำๆแต่ด่านสูงๆผมไม่ได้ stream ให้ดูไง
อืม
แต่รอบนี้ผมจะกันพลาดและ stream ให้ดู <laughs> ใช่ไม่ไหวจริงอ่ะคือผมโดนทักมารอบแรกไม่ไม่รู้ว่าเป็นใครนึกว่า
stream ตลอด
dev ปลอมแล้วรอบสองโดนแบนจริงเออผมก็เลยเออก็ได้
เออผมผมอยากรู้ว่าเขาได้ตรวจสอบ ไอ ดี แล้วปะว่าเรามี unique ไหมอะหรือว่าเขาตรวจสอบไม่ได้จนกว่าเราจะไปรายงานตัว
ตรวจสอบไม่ได้ครับตรวจสอบไม่ได้คือ
อ๋อ
unique มันเป็นระบบ ไอ ดี ต่อ ไอ ดี เราต้องเอา
อืม
ไอ ดี ไปให้เขาดูฮะถึงจะรู้
อืมก็คือ policy ของ Roblox อ่ะเขาไม่ให้ develop ตรวจสอบว่า ไอ ดี เนี้ยมีอะไรบ้างถูกปะ
ใช่ครับกันของ
เขาเขาตรวจสอบได้แค่เอ่อประวัติของ leaderboard ที่เขาสงสัยเขาเลยเรียกตัวไปให้เล่นเล่นให้ดู
ใช่ครับ ใช่ฮะ
อ่าโอเค get แล้ว
สรุปก็คือ Dev คิดว่าบอสตัวเนี้ยแม่งตึงเกิน ยังไงคนเล่นปกติก็ไม่ผ่าน
ถูกต้อง
ประมาณนี้เลย
ใช่ครับเพราะว่าเลือดเลือดบอสก็
แสดงว่า ไอ้อันดับ หนึ่ง นี่ก็โดนแบนเปล่าเนี่ย
น่าจะโดนไปแล้วฮะมันไม่ใช่ตัวนี้นะที่หนึ่งแพทก่อน
อะฮะๆ เชี่ย คือจริง ๆ แล้วทั้งหมดอะมันเป็นข้อผิดพลาดของทาง Dev เองเลยนะ
ใช่
เขา เขามาตีเองว่าแบบ เออ เรา spawn มอนเท่านี้มา ถ้าไม่มีตัว specific อย่างที่ฟลุ๊คบอก ก็คือเป็น Eren ที่มี unique แล้วก็พร้อมกล้าม Dev คิดว่าถ้าไม่มียังไงก็ผ่านไม่ได้
ใช่
แล้วอยู่ดี ๆ ก็มา มาแบน Top Leaderboard หมดเลย
อืม
ใช่
ทุกคนที่เกินสีมันดูค่อนข้างไม่แฟร์เนาะ ไม่รู้สิ
ไม่แฟร์ไม่แฟร์
ทั้ง ๆ ที่ในบอร์ดอย่างไอ้ Infinite เนี่ย โอ้โฮ มันเกินไปเยอะอยู่แล้วอะ แล้วทำไมไม่เห็นทำอะไรเลย
ใช่
อยู่ดี ๆ ทำไมถึงมาแบนเรา ทั้ง ๆ ที่มันก็เป็นไปได้ ทำได้จริง
อืม เราเล่นแบบแฟร์ๆแต่ว่าผมมองว่าเขาก็เขาก็โอเคระดับหนึ่งนะเพราะว่าที่มันเกินสี่ร้อยหนึ่งแล้วเขาเรียกมาตรวจสอบอะพอตรวจสอบปุ๊บอะเขาควรที่จะแบบเอะสักนิดหนึ่งไหมว่าตัวเนี้ย ไอ ดี เนี้ยแม่งมี unique ตั้งเก้าตัว get ปะ มันควรที่จะแบบมันมีโอกาสผ่านอะทำไมถึงไม่ไปเรียกตรวจสอบพวกที่แบบ ไอ ดี ไก่อะแล้วติดบอร์ดด่าน ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยทำไมไม่ไปเรียกมาตรวจสอบบ้าง พอพอเข้าใจที่ผมพูดไหม
อันนี้ผม get อยู่
เออ แบบคือคนโปรเพื่อติดบอร์ดแล้วเอาตัว top board ไปขายอะมีเยอะนะเว้ย
ใช่ครับผม
ก็รู้สึกน่าเศร้านะกับกับเหตุการณ์เนี้ยรู้สึกแบบน่าเศร้าอยู่ แต่อีกมุมนึงผมก็มองว่า dev ก็ทำงานได้ดี มีการทดสอบที่แบบว่าเรียกผู้เล่นอะมาทดสอบว่าสามารถผ่านได้จริงไหม ถ้าผ่านได้จริงเขาก็ปลดแบนให้
ใช่ประมาณนั้น
ซึ่งอันนี้ขอถามวิธีติดต่อ support ได้ไหม เผื่อคนดูคนไหนแบบอยู่ดี ๆ โดนแบนทั้ง ๆ ที่ก็ไม่ได้ใช้โปรแกรมช่วยเล่น อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันต้องไปติดต่อ
อ่า
support ยังไงเหรอครับ?
อันนี้ support ทักมาหาผมนะฮะ
อ๋อ
อ่า ทักมาหาแล้วผมก็โดนเขาดึงเข้าดิสไปแล้วผมก็เลยให้แฟนคุยไม่ใช่ผม
คือเขาติดต่อมาทาง Discord เหรอครับ?
อ่าใช่ฮะ
อืม
อ่าอีกอย่างนะถ้าจะอยากให้เขาติดต่อ Discord ใช้ list ชื่ออ่าชื่อ ไอ ดี เกมอ่ะให้ตรงกับ Discord ครับ
อืม
เขาจะติดต่อมาประมาณนั้น
อืม
โอ้ ก็ยังโอเค เพราะว่าเขาแบน แล้วเขาก็เป็นคนติดต่อมาเองด้วย
ใช่
ใช่ก็ยังโอเคอยู่ แล้วใครมันมาเปิดประตูอัดเนี่ย เฮ้ยเขาตามมาด้วยคืออะไรอ่ะ
<chuckles>
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมสงสัยเรื่องนึงที่บอกว่าชั้นสี่ร้อยโดนแบนกี่ ไอ ดี
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะเขาไม่ได้บอกนะ
<laughs> หมายถึงว่า runner ไปลงคนเดียวหรือว่าไปลงทางแก๊ง
อ๋ออันนี้เป็นสี่ร้อยอ่ะเป็นหอคอย
โซโลอยู่แล้ว
สี่ร้อยหอคอยหมายถึง castle
หอคอยร้อยชั้นเอ้ย castle อ่ะ
ใช่ๆ
อ่า Infinite Castle ที่โดนแบน
อ่า
โอเคเป็น solo mode
ใช่ครับ
นะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับเรื่องราวการถูกแบนของ ไอ ดี อันดับหนึ่งของไทยนะ ผมกล้าการันตีเลยว่า ไอ ดี เนี้ยแม่งอันดับหนึ่ง เพราะว่า unique เต็มกระเป๋ามาก เต็มกระเป๋าที่สุดตั้งแต่เคยมีมา อิจฉามาก ไอ ดี นี้ผมกด delete ตัวละครเลยได้ปะ
เฮ้ยใจเย็นนะ <chuckles>
<laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครกันเลยดีกว่าว่ามันจะโหดซ่าขนาดไหนนะทุกคน และนี่ก็คือความอลังการของ ไอ ดี ที่ตึงที่สุดในประเทศไทยนะครับ นี่วาง unique เรียงกันเลย ห้า ตัว อีกตัวหนึ่งวางไม่ได้เพราะมันเป็นตัวฮิวนะครับผม นี่ก็คือความอลังการของ ไอ ดี อันดับหนึ่งของไทยนะ Runner Number One นะครับผม ใครที่อยากจะไปดู ไอ ดี โหดๆแบบนี้ live stream นะครับ สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube ไหนครับ คุณฟุก
อ่าช่องฟุกซ่าเกมครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะฮะอาจจะไม่มีคลิปให้ดูมากแต่ว่าผมเป็นสายไลฟ์เนาะให้ดู
อืม
พาแบกพาเล่นอะไรได้เรื่อยๆครับผม
อืมครับ ใครอยากที่จะเล่นแบบเป็นอันดับหนึ่งของไทยแบบนี้ก็อย่าลืมเตรียมเงินไว้เยอะๆนะครับผม แล้วก็ไปสุ่มหา unique กันนะ <laughs> เออ ลืมถามอีกอีกอย่างหนึ่งมูลค่าความเสียหาย ไอ ดี นี้ ถ้าเกิดว่าตีเป็น Robux กี่แสน Robux แล้วครับ
อ่า ถ้าตีเป็น Robux เหรอ
ใช่ครับ
ผมรวมๆได้ประมาณห้าแสนตอนเนี้ยห้าแสน Robux เอง
ห้าแสน Robux
โอ้โฮ <chuckles>
พูดคำว่าอะไรนะ เมื่อกี้ผมได้ยินไม่ชัด ห้าแสน Robux อะไรนะ
อ่ะ แค่ห้าแสนเองถือว่าโชคดีแล้วเนี่ย
แค่ห้าแสน เองทุกคนโหเขารวยขนาดไหน เขามีทรัพย์สินขนาดไหน ใครอยากรู้จักเขา ก็ไปคอมเมนต์พูดคุยกันที่ช่องฟุกซ่าเกมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ